ในบอร์ดเอฟเฟกต์บอร์ดหนึ่งคุณต้องมีเสียงเนี้ยครับตัวนี้ก็เหมือนปากกาครับ
อ่า
มาอีกแล้วกู
แล้วยังไงปากกาเป็นไงศิลปินหลายๆท่านนี่คือใช้บันทึกเสียงใช้เล่นสด
ยังไงพี่รอฟังอยู่ใช่ไหมพี่ ไอ gain มากๆยังคมและชัดอยู่เลย
Music Arms.
สวัสดีครับสวัสดีครับพบกันแล้วกับคนชอบเจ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 
สวัสดีครับ reverb มาทำไม reverb นี่มันมี reverb เพราะอะไร
นั่นแหละดิ อ้าวนี่ไงพี่เรามาพร้อมกับ Kemper
เออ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 
คนชอบ7ปกติแล้วเราก็จะเอาแบบเพลงแนวนู้นแนวนี้ใช่ป่ะพี่แต่วันนี้เราจะเอามาพูดถึงเรื่องตัวนี้ครับ
ใช่ครับ
Kemper Profiler Stage พี่
ครับเจน
ตัวบอสบอกเลยตัวเนี้ยเยี่ยมมากผมขอฟังกิตติศัพท์มาหน่อยพี่ว่าพี่ได้ข่าวมันเป็นยังไงบ้าง
จริงๆ Kemper นี่ก็มีมาหลายปีแล้วก็เรื่องของ
ครับ
หัวแอมแล้วก็เสียงแตกหัวตู้หัว clean เลยคือแบบเหมือนภาคหัวแอมทั้งหลายก็ภาคแบบเขาเน้นมามากเลยยี่ห้อนี้
ครับ คือผมดีใจมากนะที่แบบมีน้องทีมงานบอกว่าเฮ้ยวันนี้เราจะมา Kemper กันอย่างเงี้ย
ครับ
ผมก็เลยเตรียมพวกเต็นท์พวกอะไรมา
อ๋อไปแคมป์
ว้าวเลยคราวนี้งงเลย
พี่เอาตะเกียงมา ไม่ใช่
<laughs> บ้า
ไม่ได้ไปเที่ยวครับ
มาสนุกสนานดีกว่าพี่กับคนชอบเจ็ดของเราวันนี้ครับ
ครับผม
Kemper เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะมีเรื่องของหัวแอมที่
หัวแอมเทพๆอยู่ข้างใน
โดดเด่นที่สุดและ
เป็นร้อยรุ่นอะ
ใช่แล้วก็เนื้อเสียงของเขาอ่ะเป็นเนื้อเสียงที่แบบโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบ
หลากหลายยี่ห้อ เรียกได้ว่าใกล้เคียงมากอะ
มันสุดๆจริงๆนะ
เพราะว่าหลายๆหลายๆศิลปินหลายๆท่านนี่คือใช้บันทึกเสียงใช้เล่นสดก็คือแบบโอ้ถ้าไปดูโปรไฟล์ศิลปินชาวร็อกเมืองไทยทั้งหลายนี่คือแบบ ก็เยอะอะค่อนข้างจะมีเยอะกันมาก
ครับผมแล้ววันนี้เนี่ยเราถ้าเรามาพูดถึงว่าเอ้ยมันใช้งานอะไรยังไงโอ้โหผมว่า10 ปีก็ไม่หมดถือว่า
ใช่ครับเพราะฟังก์ชันมันเยอะมาก
เอาเป็นว่าเราจะมารวมให้สัก7อันแล้วกัน
ครับผม
เริ่มเลยดีกว่าเริ่มจากเสียงที่1
ครับเจน เสียงที่หนึ่งเมื่อกี้มันก็เป็น delay แบบว่า อยากให้ฟังเสียงหางโน้ตที่มันแบบกระทบแบบตึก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 
คือจากที่ผมฟังตัวนี้นะเสียง delay ตัวนี้ผมมีความรู้สึกว่า delay มันมีมิติที่แบบ
ใช่ครับ
มิติที่ หาจากเอฟเฟกต์ถูกๆไม่ได้บอกเลย
ใช่
เรื่องจริง เรื่องของมิตินะสร้างกันไม่ได้จริงๆครับ
ซึ่งแบบว่าก็กับพวกเรากับทีมงานก็นั่งหากันว่าแบบเฮ้ยมันมี delay อันไหนน่าสนใจแล้วแบบน้องทีมงานก็เจอเฮ้ยพี่อันนี้น่าสนใจผมก็ลองได้ดูเฮ้ยเจ๋งว่ะน่ามารีวิวตรงนี้การปรับ delay ละเอียดมากแล้วก็สามารถ tap tempo ได้
เยี่ยม
แม่นด้วย
ครับผมผ่านไปกับเสียงแรกไปฟังเสียงที่2เดี๋ยวพี่ว่าเสียงที่2จะเป็นแบบไหน
ครับ
อ่ะเพลงเสียงที่2เป็นยังไงพี่
ก็เล่นแบบเสียงแบบบลูๆแบบว่าแตกแบบคล้ายๆแบบตู้ Fender หน่อย
ครับ
ก็ออกมาดีนะผมว่า
มีความรู้สึก
มันดีแน่นอนอ่ะ
ผมมีความรู้สึกว่าเสียงที่ออกมาเหมือนเราฟังเทปอะ เหมือนเราฟังศิลปินที่เขาเล่นบูแล้วฟังเทปมันรู้สึกว่ามันได้เนื้อเสียงที่แบบ
ใช่
บอกเลยนะถึงแม้กีตาร์ไม่ดีเสียงก็ดีผมบอกได้คำเดียวเลย
ใช่
จริงๆ
ช่วยได้เยอะ
ช่วยได้เยอะมากคือกลายเป็นว่าโลกเปลี่ยนในพริบตาเสียงที่2ผ่านไปพี่
ครับผม ครับเจน
มาดูเสียงที่3มาหน่อยว่าเสียงที่ 3เป็นยังไง
ครับ เสียงที่3ก็จะเป็น picking แล้วก็มี ambient นิดนิดหน่อยอะไรเงี้ยมาเสริมตรงนั้น
ครับ คือความรู้สึกผมนะการสร้าง ambient ของตัวนี้เนี่ยเฮ้ยมันเหมือนดูหนังเลยว่ะ
แล้วมันปรับโคตรง่าย
มันเหมือนดูหนังเลยพี่แบบ sound ที่มันรู้สึกว่าอย่างเมื่อก่อนผมเล่นเอฟเฟกที่แบบตัวถูกๆตัวไม่แพงมากเงี้ย มันได้ ambient จริงนะแต่มันจะรู้สึกหลอกๆปลอมๆอ่ะ
เข้าใจตามราคาแต่ว่าตัวนี้บอกเลยว่า
เนาะ
Kemper นี่แบบไม่ได้ซับซ้อนในการเรื่องของปรับ modulation หรือว่า ambient นะครับแต่คือว่าเรา เขี่ยหรือหมุนมันนิดนึงอ่ะเฮ้ยมันเห็นผลแล้วว่ะมันเห็นผลแล้วว่ะอะไรเงี้ย
มิติอย่างเดิมก็ยัง confirm ว่ามิติของเสียงตัวนี้สุดยอดจริงๆ
ดีมาก
ครับผมผ่านไป3เสียงแล้วมาดูเสียงที่4บ้างเสียงเป็นยังไง มาตัวที่4เป็นไงพี่
ตัวที่4เนี่ยมีทั้ง chimp verb แล้วก็มี delay ด้วยก็คือปรับเสียงให้เป็นเหมือน sound แบบ overtone อ่ะให้แบบก้องๆแบบว่าลอยๆเหมือนที่พวกแนว
อืม
post-rock เขาชอบเล่นกัน
อืม
ครับก็เลยลองปรับดูรู้สึกว่าเฮ้ยชอบห้วงมิติมัน
อืมคือก็จะก็มันคือมันจะมากกว่าเสียงที่3เมื่อกี้หน่อย
มากกว่าใช่ประมาณนึง
มากกว่าเป็นความรู้สึกว่าเป็นภาพที่เป็นแบบเป็นภาพบรรยากาศอีกจริงๆเลยอันเนี้ย
ใช่ก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดสมมุติเราเล่นกีตาร์คนเดียวเนี่ยแล้วแบบต้องการสร้างห้วงบรรยากาศแบบว่าแบบสามารถบรรเลงกีตาร์คนเดียวได้อะโดยที่แบบใช้โน้ตทีละนิดให้มันสร้างมิติค่อยๆมา
ครับ
ทับซ้อนกัน
ครับ
ตรงนั้น
ประมาณนั้น
ทำได้ดีเลยแหละ
อืม เฮ้ยไปต่อดีกว่าพี่เสียงที่4ดีกว่าพี่เอ้ยเสียงที่5
ครับผม
โอ้ยเสียงที่5เป็นยังไงไปเด้ เป็นไงพี่
ก็เป็นแตกกว่า medium gain ทั่วไป
อารมณ์ feel เหมือนแตกเพลงตลาด
แล้วก็อาจจะ
อาการนั้น
แบบว่าแบบเล่นแบบบลูได้ด้วยแล้วก็ เล่นป๊อปได้อะไรเงี้ยเราลองปรับตรงนั้นดู
คือมันจะเป็นอารมณ์เหมือนบอกว่าในบอร์ดเอฟเฟกต์บอร์ดหนึ่งคุณต้องมีเสียงเนี้ย
แบบแตกกลางๆอ่ะคือเขาเล่นกันแตกกลางๆอะไรเงี้ย
คุณต้องมีเสียงเนี้ยใช่ ครับผมประมาณอย่างนั้นครับดี
ใช่ครับ
ต่อไปพี่เสียงที่5ผ่านไปมาดูเสียงที่ 6กันบ้างดีกว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับเจน
เสียงที่6เป็นยังไงบ้างพี่
เสียงที่6ก็เริ่มเป็นเมทัลขึ้นมาได้อีกแบบนึงก็ยังมีความสุภาพเล็กๆน้อยๆอยู่อะไรเงี้ยแต่ก็คือแบบเป็นเมทัลที่แบบ
อืม ครับ
sound แบบเคลียร์ๆหน่อยอะไรเงี้ย
คือดนตรีร็อกเนี่ยเวลาที่เสียงแตกเนี่ยมันจะมีแตกในความรู้สึกที่มันหลายระดับ
ครับ
ครับผมแต่ว่าเสียงแตกเนี่ยเอฟเฟกต์มันจะดีไม่ดีมันวัดกันที่เสียงแตกความคิดผมนะเพราะว่าเสียงแตกถ้าเอฟเฟกต์ไม่ดีเนี่ยเวลาที่แตกมากๆพอมันเริ่มจะ
ใช่ครับ
high gain มากๆปุ๊บมันจะกลายเป็นบี้
บี้แล้วก็พลาด
บ้าพลาดจะไม่เห็นภาพไม่เห็นความคมของเสียง
ต้องอธิบายก่อนเล็กๆเลยว่าอย่างบางวงที่เราฟังวงศิลปินต่างประเทศหรือเมืองไทยเขาก็ไม่ได้ใช้เสียงแตกที่เยอะแต่เขาใช้เนื้อเสียงที่เยอะ
อืม
ซึ่งตรงเนี้ย Kemper เนี่ยทำได้แบบเฮ้ย คือเปิดเสียงแตกแค่เที่ยงอะ
อืม
มาแล้ว
ครับผม
อย่างเมื่อกี้ก็คือผมก็เปิด gain ไม่เยอะเหมือนกัน
อือฮึคือเปิด gain ไม่ต้องเยอะแต่ว่ามันก็จะแบบว่า
เนื้อมันใหญ่มาก
ใช่แต่มันยังไม่หมดแค่นี้ไปดูเสียงที่7ดีกว่าป่ะ
อืม ครับ
อ่ะพี่เสียงที่7เป็นไงอันนี้แซ่บกว่าตัวเมื่อกี้อีกนะ
ก็คือแบบทั้งหนาทั้งใหญ่ก็คือแบบ high gain แบบว่ากันไปเลยอ่ะ
ครับอันนี้คือที่เราเรียงลำดับแบบนี้เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนได้ดูว่า เสียงแตกเนี่ย มันสามารถไปได้ไกลไกลจนแบบแม้แต่ high gain มากๆยังคมและชัดอยู่เลย
ใช่แล้วก็ไอ้ high gain ตัวที่เปิดตัวที่7เนี่ยก็ยังไม่ได้กดแตกเยอะนะแต่แค่เปลี่ยน
ครับ
character ของตู้ที่มันแบบใหญ่หนาสากอ่ะ
ครับผม
อะไรอย่างนั้นเราก็เลยใช้ตัวนั้น
ครับผมประมาณนี้ครับอันเนี้ย7อันเนี้ยที่เราเอามาเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนแบบส่วนนิดเดียวของมันครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยฟังก์ชันมันเยอะมากมายไม่ดูติ
ปรับทั้งเดือนก็ไม่หมดอ่ะ
แล้วก็สามารถที่จะมันมีฟังก์ชันอีกมากมายลองไปดูครับว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง
ครับ
ซึ่งแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยผมพูดถึงเอามา present เนี่ยคือเรื่องของเนื้อเสียงและมิติของมันครับ
ใช่
ที่มันสามารถกว้างในชนิดที่ว่าคุณไปได้เลยอย่างเสียงแตกอย่างเงี้ยคุณจะไปเสียงแตกแบบไปโหดๆแค่ไหนอยู่ที่คุณปรับเลยมันคมมันชัด
มันเหมือนกับว่าเราเอาแบบว่าข้อมูลพื้นฐานของมันว่าเฮ้ยเนี่ยแค่หยิบพื้นฐานเล็กๆมาให้ดูมันก็ยังเจ๋งขนาดนี้แล้วถ้าเกิดลงลึกรายละเอียดมันได้มันจะมีอะไรมากขนาดไหน
ครับผมก็สรุปง่ายๆครับตัวนี้ก็เหมือนปากกาครับ
อ่า
มาอีกแล้วกู
แล้วยังไงปากกาเป็นไงเออ
ยังไงพี่รอฟังอยู่ใช่ไหมพี่ ที่รอปากกาที่ดีๆเนี่ยพี่น้ำหมึกมันจะดี
อ๋อ
แล้วก็หัวปากกาเนี่ยมันก็จะดี
ครับ
เวลาที่มันเขียนจะมีความคมชัด
ใช่ครับ
เหมือนกับตัว Kemper ตัวนี้เหมือนกัน
อ่า
เวลาที่เราเล่นลงไปเนี่ยมันจะให้สีของเสียงที่ออกมาดูสดใส แล้วก็เสียงขอบคมชัด
แล้วก็จะมี dynamic ค่อนข้างจะแบบตอบสนองแบบเหมือนสมมุติว่าแบบคนเราอะมือแบบมีน้ำหนักเยอะอะคือมันตอบสนองมือเราได้ค่อนข้างเยอะมาก
อาการนั้น dynamic นี่เหมือนไดนาโมไหมพี่
ก็ถ้าเป็นโมก็ใช้ได้อยู่นะเฮ้ยอะไรวะ
อ่ะก็จบไปครับสำหรับคนชอบ 7 Kemper Profile Stage ตัวนี้สำหรับใครที่กำลังมองหาเอฟเฟกต์ดีๆเอฟเฟกต์
Profile Stage
high-end เอฟเฟกต์ที่
ตัวเดียวจบอ่ะ
จบและสร้างมิติให้คุณได้ ไม่สิ้นสุดพูดอย่างนี้ดีกว่านั่นแหละก็มาโดนกันได้ครับหรือถ้าใครยังไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยมันจะเล่นพอไหมลเล่นไปมาลอง
ใช่
Musicarms ก็ได้
ใช่ครับ
ครับผมเดี๋ยวพนักงานเขาก็จะแนะนำให้เนาะ
ครับ
จ้ะยังไงก็ผมกับพี่แนทวันนี้ขอตัวลาไปก่อนดีกว่าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ